สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด IT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการปิดในส่วนของ คอมเมนต์นะครับในคลิป Reels บน Facebook ของเรากันนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการปิดคอมเมนต์จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับเข้ามายังส่วนของFacebook กันได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ไปที่ส่วนของคลิป Reels นะครับ ที่เราจะต้องการปิดคอมเมนต์กันนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ไปที่ส่วนของจุด 3 จุดนะครับ บนคลิป Reels กันนะครับ หลังจากคลิกในส่วนของจุด 3 จุดแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมีส่วนของ pop-up นะครับแสดงขึ้นมากันนะครับ หลังจากที่ pop-up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าใครบ้างที่สามารถแสดง ความคิดเห็นบนโพสต์ของคุณได้กันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกกันได้เลยนะครับ คลิก หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาก็จะมีส่วนของ pop-up นะครับแสดงขึ้นมาอีกหนึ่งรอบกันนะครับ หลังจากที่ pop-up แสดงขึ้นมาอีกหนึ่งรอบแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับที่เขียนว่าโปรไฟล์และเพจที่คุณกำลังกล่าวถึงกันนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะเลือกในส่วนของอันอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าผมอันเนี้ย ผมเลือกเป็นในส่วนของโปรไฟล์และเพจที่คุณกำลังกล่าวถึงกันนะครับ หลังจากเลือกแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเรียบร้อยกันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกในส่วนของเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะกลับเข้ามาในส่วนของหน้า Reels กันนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวขอตรวจสอบอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปหน้าวิธีการปิดคอมเมนต์ ในคลิป Reels ของเรานะครับ แบบเลือกบางคอมเมนต์กันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของมือใหม่หัด IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ